มาที่นี่เลยคุณผู้ชมฮะฟางเล่นไฟเมื่อวานนี้ได้ติดตามกันหรือเปล่านะฮะ EP แรกของฟางเล่นไฟนะฮะหลายคนบอกโอ้โห MONO29 เราทำไมละครฟางเล่นไฟมัน
มันแซ่บร้อนแรงขนาดนี้
ถูกต้องแต่อยากจะบอกท่านผู้ชมอย่างหนึ่งนะฮะว่าอยากให้ผู้ปกครองชวนลูกชวนหลานได้ดูเรียนรู้จากความผิดพลาดในชีวิตของเปรี้ยวและจริงๆแล้วบางคนบอกว่าเปรี้ยวอีเปรี้ยวผัวสิบเปรี้ยวมันแรงเปรี้ยวมันร้ายทำไมเธอต้องแรงทำไมเธอต้องร้ายและจริงๆแล้วเนี่ยเปรี้ยวเนี่ยมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเพราะจริงๆมันมีตัวละครอื่นๆอีกครับคุณผู้ชมที่เราคาดไม่ถึงนะและเปิดมาตอนแรกผมเมื่อวานนี้เขาบอกว่าฮือฮากันมากเลยนะเพราะว่าบางท่านเคยได้ดูใน
ค่ะ
monomax แต่บางท่านบอกว่าไม่เคยได้ดูมาก่อนเพราะนี่เป็นครั้งแรกที่เรานำมาฉายทางโทรทัศน์นะฮะกับ MONO29 ของเรากับซีรีส์ร้อนแรงแห่งปีฟางเล่นไฟที่จะมาตีแผ่เรื่องราวสะท้อนปัญหาชีวิตสังคมยุคปัจจุบันผ่านวีรกรรมสุดแซ่บของเปรี้ยวหรือว่าอีเปรี้ยวผัวสิบเนี่ยนะฮะหญิงสาวที่มีความฝันอยากมีความสบายแต่ดันเลือกเส้นทางที่ผิดจนทำให้ชีวิตเธอต้องพังลงเหมือนกับฟางที่ปลิวเข้ากองไฟหลายคนบอกแหมมันพอจะเดาเรื่องได้นะ ถ้าคุณไม่ได้ดูทั้งหมดเรื่องมันมีจุดพลิกจุดผันฮะคุณผู้ชมดังนั้นเย็นนี้บางคนบอกยังไม่ได้ดูเลยดูทันนะ EP 2 วันนี้นะครับและชมได้แบบต่อเนื่องเลยผ่านหน้าจอ MONO29 รวมทั้งฟางเล่นไฟคุณผู้ชมติดตามได้ทุกวันจันทร์และอังคารตั้งแต่ 18 นาฬิกาเป็นต้นไปทาง MONO29 ฮะฟรีทีวีที่มีหนังดีและก็ซีรีส์ดังมากที่สุด